ใช้แอนเธอร์ก่อนเก็บเกี่ยวกี่วันจึงจะไม่มีสารตกค้าง
ครับ
เกริ่นก่อนนิดนึงว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยเพราะว่าใส่ใจถึงผู้บริโภคเนาะ
อืมอืมอืม อืม ถูกต้อง
ทีนี้เล่าให้ฟังก่อนว่าปกติเวลาเราใช้สารต่างๆอะค่ะ เราจะต้องทิ้งระยะเวลาไว้ ซึ่งทิ้งนานมากน้อยแค่ไหนเนี่ยขึ้นกับความเป็นพิษของสารนั้นๆ
อืม ถูกต้องครับ
ถ้าเกิดว่าความเป็นพิษของสารมันเยอะก็ต้องทิ้งระยะเวลานาน ซึ่งตัวเลขจำนวนวันพวกนี้ค่ะ กรมวิชาการเกษตรจะเป็นผู้กำหนด
อืม
อ่ะพอกลับมาที่ประเด็นของลาแทมแอนเธอร์ทั้งสองตัวเนี่ยมีค่าความเป็นพิษที่ต่ำมากๆ
อ่า
ก็คือแอล
อืม
ดี ห้าสิบ เท่าไหร่คะป๊า
มากกว่า ห้าพัน มิลลิกรัมต่อหนูทดลอง หนึ่งกิโล
ดังนั้นก็ถ้าเอาตามหลักการนะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเว้นระยะเวลาแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยเขาก็มักจะเว้นกันประมาณกี่วันคะป๊า
อืมใช่ครับ ประมาณห้าถึงเจ็ด วันอ่ะหนึ่งอาทิตย์น่ะโดยการปฏิบัติโดยทั่วไปนะว่าไม่เป็นพิษอะไรไม่เป็นพิษอะไรเงี้ยเออเขาก็ทิ้งกันประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเกษตรกรก็รู้กันทุกท่านนะว่าทิ้งไปประมาณ
สรุปให้อีกรอบนึงนะคะว่าการใช้ลาแทมแอนเธอร์ก่อนเก็บเกี่ยวควรจะทิ้งไว้ประมาณ
อืม
ห้าถึงเจ็ด วันค่ะ
ครับถูกต้องครับ